สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องกำลังเตรียมตัวสิไปใส่บาตร ไปทำบุญพี่น้อง บุญเดือน10อาบน้ำสระผมผมพันแห้งซ้ำ ก๊อฟทุจ้าเลยก๊อฟ ก๊อฟ อาบน้ำแต่เช้าเลยพี่น้องน้องก๊อฟ ไปพี่น้องไปใส่บาตร มาเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อพี่น้อง คนเต็มเลย เดือน10เพ็ง เบิ่งพี่น้องต่อ ศาลาก็เต็ม
เป็นปัจจัย 20,000 กีบเนาะ แล้วก็ แม่แสงเนาะ
สองชั้น ซ้ำสิต่อคิวใจ ฮะ รีวิวพี่น้อง คนมาใส่บาตร แล้วเกือบครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย สองชั้น สองชั้นเรียงคิว เรียงคิวใส่บาตร เต็ม บุญกุศล ป้า อดีตครูบา อดีตอันนั้น หลายพี่น้อง สองแถว ต่อคิว ยังรออีกก็ยังหลาย รอป้อนบาตร อยู่บนศาลาก็เต็ม แม่เฒ่าลีเพิ่นใส่ผ้าอัดปาก
10,000 กีบได้ฮับแล้ว
บ่ใส่ก็ได้ผ้าอัดปาก หมู่ยังบ่ได้ใส่
นางอินทุอ่อนอินทวงศ์
เทาลีมาใส่บาตรบุญเดือน 10เด้อพี่น้อง
20,000 กีบได้หับแล้วเด้อก็เป็นบุญเป็นกุศลลูกหลานได้ใส่
ตอนช่วยเลยเลาะขึ้นไปพุ่น
สละทรัพย์วัตถุปัจจัยเด้อได้มา
เลาะลงพุ่น มันไผเป็นโควิดอยู่ฮะ
สร้างปฏิสังขรณ์แล้วก็แม่ นางปานี
อยู่หั่นแหละ
10,000 กีบได้หับแล้ว
มา เว้าเป็นหยัง
แม่แก้วดวงศรี 10,000 กีบได้หับแล้ว สาธุขอเป็นบุญเป็นพละอานิสงส์พ่อแม่อายน้องที่ได้มาฝากฝังไว้ในพุทธศาสนาขอให้พวกเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญคุณพระคุณเจ้านำกุ้มนำขวัญนำกุ้มนำทอง
ใส่โลดตกก็ใส่ได้
ให้รุ่งเรืองเหลืองเรืองด้วยเถิดสาธุเอาถูกต้อง
ครึ่งแล้วพี่น้องใกล้สิครึ่งแล้ว
อันนี้ครอบครัวของนางหนูหนิงและท้าวเพชรสมัยโพธิสมบัติมีปัจจัยอยู่50,000 กีบได้หับแล้วเด้อจะทำให้ลูกหลาน
บายดีป้าลุงเนี่ยได้
ได้มีแต่ความสุขความเจริญเลยเถิดสาธุ
เมื่อวันเสาร์เลยพี่น้องได้มาใส่บาตร
แม่นาง เจ้าของบ้านพักสาย
สบายดีเด้อจ้ามาเฮือนแหละพี่น้อง ไปทำบุญที่ไสเนาะพี่น้อง FC มื้อนี้ มาแต่ใส่บาตรเหลือขนมถุงหนึ่งให้น้องก๊อฟกินน้องต่ายกินพี่น้อง มาเร็ว ไปกินนมเร็ว มาสบายดีป้าลุงมาลูกมา ฝนตกพี่น้องซื้อว่าสิไปซึกเบ็ดกับเบาเขียว เออมาทูจ้าเร็ว เออขึ้นมาจุ๊บๆนะบ่เห็นนี่ ทูจ้าก่อนทูจ้างามๆมาทันละสู้จ้าซ้ำ ขอบคุณเด้อทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ให้ สาวอึ่งโพนสะอาดมากับฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจ แห่งใจแห่งเชียร์ FC ก็คือ ญาติพี่น้องของเฮาเนาะ เฮาก็มีบุญ มีกุศลร่วมกันที่เฮาได้มาพบมาพ้อกันที่ได้เห็นช่องสาวอึ่ง ขนม กินขนมน้องก๊อฟเด้อป้าลุง ไปใส่บ่ได้ฝนตกพี่น้อง มาใส่บาตรอ่ะ ขอบคุณทุกเงินทุกไลค์ทุกกำลังใจ มาใส่บาตร แคบนะ ไปงานวันเกิดผู้สาวส่ำน้อย เมื่อคืนนี่ เดือน 10 เดือน 10 วันที่ 28 เดือนหน้ากับ 3 ปีเต็มนะน้องก๊อฟ แต่เพิ่นบ่อยากไปโรงเรียนพี่น้อง สาวอึ่งอยากไปโรงเรียนอยู่ เสียงฝนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็ให้เบิ่งฝนเด้อ ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากให้สาวอึ่งเฮ็ดหยัง คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ดื้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาสบายดี เอาทุกจ่าเด้อ ไปลุง บาย